สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับสำหรับวันนี้รายวิชาทัศนศิลป์สอนโดยคุณ Kru Pitchapong ชุมนานะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ สิบสอง สำหรับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ อีกไม่กี่สัปดาห์เราก็จะเข้าสู่ฤดูการสอบกลางภาคแล้ว ดังนั้นขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนในคาบนี้ เพื่อที่จะนำความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมด ไปใช้ในการสอบกลางภาคนะครับสำหรับวันนี้ครูขอเสนอเรื่องวงจรสี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Color Wheels นะครับ วงจรสี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Color Wheels นะครับ วงจรสีคือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่ครับ โดยเริ่มตั้งแต่แม่สีสามสี แล้วเกิดเป็นสีใหม่ขึ้นมา จนวนครบวงจร ก็จะได้สีทั้งหมด สิบสอง สี ซึ่ง สิบสอง สีที่เราได้มานี้ แบ่งสีเป็นสามขั้น ดังนี้ครับ สีขั้นที่หนึ่งเรียกว่า primary color นะครับ สีขั้นที่สองเรียกว่า secondary color นะครับ และสีขั้นที่สามเรียกว่า tertiary color นะครับ สีทั้งสามขั้นนี้อยู่ในวงจรสี เกิดเป็นวงจรสีที่เรียกว่า color wheels นะครับ เริ่มต้นที่สีขั้นที่หนึ่งครับนักเรียน สีขั้นที่หนึ่งหรือเรียกว่า primary color สีขั้นที่หนึ่ง primary color คือแม่สีทั้งสามสี อันได้แก่ สีเหลืองครับ สีแดงครับ และสีน้ำเงินครับ ต่อไปครับ สีขั้นที่สอง secondary color สีขั้นที่สอง คือสีที่เกิดจากการผสมกันเป็นคู่คู่ ระหว่างแม่สีสามสี ก็จะได้สีเพิ่มขึ้นมาอีกสามสีคือ สีแรก คู่แรกคู่นี้ครับ สีเขียวคือสีที่อยู่ในขั้นที่สอง secondary color ซึ่งสีเขียวนั้นเกิดจากสีเหลืองผสมสีน้ำเงินเป็นสีเขียวครับ สีคู่ที่สองในสี secondary color สีส้มครับ สีส้มเกิดจากสีแดง สีเหลืองผสมกันได้สีส้ม และสีที่สามของ secondary color ก็คือสีม่วงครับ สีม่วงเกิดจากสีน้ำเงินและสีแดงผสมกันกลายเป็นสีม่วง violet นะครับ นี่คือสีขั้นที่สองมีทั้งหมดสามสีครับ สีขั้นที่สามครับนักเรียน tertiary colors นะครับ สีขั้นที่สามคือสีที่เกิดจากการผสมสีกันเป็นคู่ๆอีกเช่นเคย โดยเป็นสีที่เกิดจากระหว่างแม่สีสามสีอันได้แก่สีเหลือง สีแดง และสีน้ำเงิน มาผสมกับสีขั้นที่สอง เรียกง่ายๆทำความเข้าใจง่ายๆก็คือสีขั้นหนึ่งกับขั้นสองผสมกันได้ขั้นที่สาม tertiary color นะครับ สีแรกนะครับ ของสีขั้นที่สาม tertiary color ก็คือสีส้มแดงครับ สีนี้สีส้มแดงนะครับ เกิดจากสีแดงผสมกับสีส้มกลายเป็นสีส้มแดงครับ สีขั้นต่อมาครับ สีที่สองคือสี สีม่วงแดง เกิดจากสีแดงผสมกับสีม่วง และสีที่สามครับ สีม่วงน้ำเงิน เกิดจากสีน้ำเงินผสมกับสีม่วงครับ สีที่สี่ครับ เกิดจากสีน้ำเงินผสมกับสีเขียวกลายเป็นสีเขียวน้ำเงินครับ สีที่ห้าครับ สีเหลืองผสมกับสีเขียวกลายเป็นสีเขียวเหลืองครับ และสีสุดท้ายสีที่หกของสีขั้นที่สามของ tertiary color ก็คือสีส้มเหลืองครับ สีส้มเหลืองได้มาจากสีเหลืองผสมกับสีส้มครับนักเรียน นี่คือสีขั้นที่สามนะครับ นอกจากสีขั้นที่หนึ่งคือ primary color secondary color tertiary color ทั้งสามขั้นแล้ว มีอีกสีประเภทหนึ่ง ซึ่งสำคัญมากครับ นั่นก็คือสีกลางหรือ neutral color นะครับ neutral color ก็คือสีกลางก็คือสีเทาหรือเกรย์นะครับ สีกลางนั้นคือสีที่เกิดจากการผสมสีทุกสีในวงจรสี หรือผสมสีแม่สีสามสีเข้าด้วยกัน จะได้เป็นสีเทาแก่นะครับ นี่คือสีกลางนะครับ ครับนักเรียนถ้าเกิดว่าไม่ทันตรงไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหน นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดู เนื้อหาสาระที่ครูพูดไปก่อนหน้านี้ได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ภาระงานเป็นแบบฝึกทักษะครับนักเรียน นักเรียนตั้งใจฟังคำชี้แจงต่อไปนี้จากคุณครูให้ดี ฟังให้เข้าใจ คิดตาม คิดวิเคราะห์ แล้วนักเรียนก็จะสามารถสร้างภาระงาน สร้างสรรค์ชิ้นงาน ที่จะส่งคุณครูในคาบนี้ได้ถูกต้อง ด้านขวามือของนักเรียนตรงนี้คือวงจรสี วงจรนี้เป็นวงสิ่งที่สำคัญ นักเรียนสามารถแคปเจอร์วิดีโอไว้ได้เลย หรือไม่ก็รอไฟล์เอกสารประกอบการเรียนการสอนจากคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะทิ้งไว้ให้ในกลุ่มไลน์ของนักเรียนนะครับ วงจรสีนี้สำคัญนักเรียนจะเอาไว้ดู เวลานักเรียนต้องสร้างสรรค์ผลงาน ผลงานหรือภาระงานในสัปดาห์นี้คือ ให้นักเรียนทุกคน ให้นักเรียนแต่ละคนนำสิ่งของต่างๆที่อยู่ภายในบ้านของนักเรียน มาสร้างเป็นวงจรสี ลักษณะให้สร้างให้วางเป็นวงกลม โดยให้นักเรียนดูวงจรสีเปรียบเทียบสีประกอบการสร้างผลงาน เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูในอัลบั้มการส่งงานในกรุ๊ปไลน์ของแต่ละห้อง เข้าใจไหมครับ ถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังคำสั่งคำชี้แจงอีกหนึ่งรอบครับ คุณครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างการสร้างสรรค์ผลงานของสัปดาห์นี้ นี่คือตัวอย่างนะครับ นี่คือตัวอย่างและเป็นไอเดีย เป็นแรงบันดาลใจให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งครับ ตัวอย่างชิ้นต่อมา เห็นไหมครับ ตัวอย่างที่สามครับ หยิบจับสิ่งของที่อยู่รอบตัวมาสร้างสรรค์ ตัวอย่างถัดมาครับ ตัวอย่างถัดมาครับ ครับ นี่คือตัวอย่างการสร้างสรรค์ผลงาน ครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ชมผลงานและไอเดียที่นักเรียนสร้างสรรค์ในคาบนี้ แล้วครูจะรอตรวจให้คะแนนทุกคนนะครับ ขยันตั้งใจอดทน แล้วก็มีความสุขกับการเรียนรู้วิชาทัศนศิลป์ในคาบนี้นะครับ นักเรียน นี่ก็คืออีกหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ ขอบคุณขอบใจนักเรียนมากที่เข้ามาเรียนเข้ามาชมคลิปนะครับ นอกจากจะชมคลิปส่งผลงานแล้ว สัปดาห์นี้ไม่ต้องแคปหน้าจอเพื่อไปส่งลงในอัลบั้มแล้วนะครับ ไม่มีการแคปแล้วนะสัปดาห์นี้ ให้นักเรียนเช็คชื่อใต้คลิปวิดีโอนี้เท่านั้น แล้วก็ทำภาระสร้างสรรค์ผลงานสวยๆส่งคุณครูนะครับ โอเคครับนักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้ เนื้อหาสาระมีเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่สัปดาห์ที่สาม สัปดาห์หน้า สัปดาห์ที่สิบสาม สัปดาห์หน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ